ก็สวัสดีนะครับ วันนี้เราก็มาดูการ การคูณพหุนามนะครับซึ่ง วันนี้ครูจะสอน สี่ข้อสี่รูปแบบนะครับเป็นเป็นการคูณ แนวตั้งและการคูณแนวนอนนะครับโอเคนะครับ เอามาดูข้อที่หนึ่งนะครับตัวอย่างที่หนึ่ง วงเล็บหน้านะครับ สอง เอ็กซ์ บวกห้าวงเล็บหลัง สาม เอ็กซ์ บวกสี่นะครับ วงเล็บหน้ามีสองพจน์ วงเล็บหลังก็มีสองพจน์นะนำมาวางแนวตั้งแบบนี้นะครับ อ่าคราวนี้ครูเลือกที่จะวงนะ วง โอเคนะครับ แถวบนเรียกว่าตัวตั้ง แถวข้างล่างเรียกว่าตัวคูณ เราจะนำแต่ละพจน์ของ พหุนามตัวคูณเนี่ย ไปคูณทุกพจน์ของพหุนามตัวตั้ง นะถ้าเรามองว่าพหุนามตัวตั้งเนี่ยมีสองพจน์พหุนามตัว คูณก็มีสองพจน์นะมันก็จะมีการคูณย่อยทั้งหมดสี่คู่นะครับเอาดูนะครับ เริ่มจาก นำสี่ไปคูณห้าครับ สี่คูณห้าได้ ได้ยี่สิบนะครับได้ยี่สิบ นำสี่ไปคูณกับ สอง เอ็กซ์ ก็จะได้เป็น แปด เอ็กซ์ นะครับ แถวนี้นะครับ เป็นผลคูณที่ได้จากการนำสี่ไปคูณกับ สอง เอ็กซ์ บวกห้า ต่อไปนะครับ นำ ต่อไปนะครับนำ สาม เอ็กซ์ ไปคูณกับห้านะครับได้ สิบห้า เอ็กซ์ นะครับแล้วก็นำ สาม เอ็กซ์ ไปคูณ สอง เอ็กซ์ นะครับการคูณ สาม เอ็กซ์ กับ สอง เอ็กซ์ ก็นำ สัมประสิทธิ์นะครับก็คือตัวเลขที่มันคูณอยู่กับตัวแปรข้างหน้านะครับมาคูณกันก่อนนะครับสามคูณสองก็ได้ได้หกแล้วก็นำ x คูณกับ x x คูณกับ x x คูณกันสองตัวนะครับเป็นเรื่องของเลขยกกำลังก็จะกลายเป็น x กำลังสองเพราะฉะนั้น สาม เอ็กซ์ คูณกับ สอง เอ็กซ์ นะครับสาม สอง หกนะก็จะได้เป็น เป็นหกแล้วก็ x คูณ x ก็ได้เป็น x กำลังสองนะครับ แปด เอ็กซ์ บวกยี่สิบได้จากการนำสี่ไปคูณกับ สอง เอ็กซ์ บวกห้า หก เอ็กซ์ กำลังสองบวก สิบห้า เอ็กซ์ ได้จากการนำ สาม เอ็กซ์ ไปคูณกับ สอง เอ็กซ์ บวกห้านะครับ นำ สองบรรทัดนี้มาบวกกันนะครับโอเค อันนี้ไม่มีตัวบวกนะครับ ก็จะได้ หก เอ็กซ์ กำลังสองนะครับ ตรงนี้นะครับ แปด เอ็กซ์ กับ สิบห้า เอ็กซ์ เป็นการบวกเอกนามคล้ายนะครับ x แปดตัว นะ x แปดตัวบวกกัน กับ x อีกสิบห้าตัวบวกกันนะครับมี x บวกกันแปดตัว แล้วก็บวกกับ x อีกสิบห้าตัวเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่ามี x ทั้งหมดอยู่ยี่สิบสามตัวนะครับก็จะได้เป็น ยี่สิบสาม เอ็กซ์ แล้วก็ยี่สิบก็ดึงลงมาได้เลยนะครับ นี่คือผลคูณของพหุนามในข้อที่หนึ่ง ต่อไปมาดูข้อที่สองครับ ข้อที่สองก็เหมือนกับข้อที่หนึ่งนะครับ ต่างแค่ว่าเนี่ยพจน์นี้เป็นลบนะครับ เราก็คูณเหมือนเดิมนะครับคูณเหมือนเดิม แต่ข้อที่สองก็จะเร็วหน่อยนะครับ นำลบสี่คูณห้าลบคูณบวกได้ลบนะครับก็จะได้เป็นลบยี่สิบนะครับ เป็นสีขาวดีกว่าตรงนี้นะครับลบยี่สิบ โอเค นำลบสี่ไปคูณกับ สองเอ็กซ์ ลบคูณบวกได้ลบนะครับ สี่ สอง แปดก็เป็นลบ แปดเอ็กซ์ นะครับ อันนี้ลบสี่คูณ ลบทั้งสองพจน์ ต่อไปนำ นำ สามเอ็กซ์ ไปคูณห้าครับ สามเอ็กซ์ คูณห้าก็ได้ สิบห้าเอ็กซ์ นะครับ สิบห้าเอ็กซ์ แต่ประเดี๋ยวจะมีพจน์ที่เขียนอยู่ข้างหน้านั้นใส่เครื่องหมายบวกไปด้วย ต่อไปก็ สามเอ็กซ์ ไปคูณกับ สองเอ็กซ์ ก็เหมือนข้อที่แล้วนะครับก็จะได้เป็น หกเอ็กซ์ กำลังสองครับ ได้ หกเอ็กซ์ กำลังสองนะครับโอเค เพราะนั้นนำมาบวกกันครับ ไม่มีตัวบวกดึงลงมาได้เลย x สิบห้าตัวบวกกับ ลบแปดตัวติดลบแปดตัวนะครับหรือว่าเนี่ยลบแปดบวกสิบห้าเนี่ย มันก็จะได้เท่ากับ เจ็ดนะครับจะได้ สี่เอ็กซ์ เนี่ย ลบแปดบวกสิบห้า ลบแปดบวกสิบห้า นะถ้าครูจะแยกตัวนี้มาเป็น ลบแปดบวกกับ เจ็ดนะครับ เนี่ยลบแปดบวกกับเจ็ดตอนนั้นลบแปด โทษโทษเป็นแปดบวกกับเจ็ดนะครับ อ่าเป็นแปดบวกกับเจ็ด เนี่ย ลบแปดกับแปดบวกกันก็เป็นศูนย์หายไปนะครับก็จะเหลือเจ็ดนะครับก็จะได้ผลลัพธ์คือเจ็ด ต่อไปตัวนี้ดึงลงมานะครับลบยี่สิบ อ่านี่คือคำตอบที่ได้นะครับ ต่อไปสองข้อนี้นะครับครูจะเลือกการคูณแนวนอนนะครับจริงๆการคูณแนวนอนก็เหมือนกับ แนวตั้งนะครับเหมือนกันเพียงแต่ว่าต่างที่ลักษณะการเขียนนะครับ อันนี้ครูจะยัก ยักให้เห็นว่าวงเล็บหน้าก็มีสองพจน์วงเล็บหลังก็มีสองพจน์นะครับ ยักแล้วก็จับคู่คูณนะครับยักโยงคูณ คู่ที่หนึ่ง และนี่คือคู่ที่หนึ่ง นี่คือคู่ที่สอง นะครับ แล้วก็นี่คือคู่ที่สาม แล้วก็นี่คือคู่ที่สี่ จะมีผลคูณทั้งหมดสี่คู่นะครับมาดูคู่ที่หนึ่งนะครับ คู่ที่หนึ่งคู่นี้นะครับสอง สาม หก หก x กำลังสองครับ คู่ที่สองครับ สอง สี่ แปดนะครับก็ได้ แปด x นะครับ คู่ที่สามครับลบห้าคูณกับ สาม x ลบคูณบวกได้ ลบ สาม ห้า สาม สิบห้า สิบห้า x ได้ลบ สิบห้า x ครับ แล้วก็ คู่ที่สี่ครับลบห้าคูณกับ สี่ก็ได้เป็นลบยี่สิบ สองคนนี้ เป็นเอกนามคล้ายนะครับรวมกันได้ นั้นคำตอบที่ได้ก็คือ หก x กำลังสอง แปดลบสิบห้าก็ติดลบเจ็ดนะครับ แล้วก็ลบยี่สิบนะนี่คือคำตอบที่ได้ โอเคนะครับ ข้อสุดท้ายก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมยักโยงคูณเหมือนเดิมนะครับ เขียนสีขาวก็ได้ครับยัก โอเคโยงโยงโยง คู่หนึ่งคู่ที่หนึ่ง คู่ที่สองเหมือนเดิมนะครับ คู่ที่สาม แล้วก็คู่ที่สี่ครับเหมือนเดิมนะครับคู่ที่หนึ่งครับสองสามหก หก x กำลังสองครับ คู่ที่สองครับบวกคูณลบได้ลบนะครับสองสี่แปดได้ ลบแปด x นะครับ คู่ที่สามครับลบคูณบวกได้ลบห้าสามสิบห้าก็ ลบสิบห้า x แล้วก็คู่ที่สี่ครับ ลบห้าคูณลบสี่ลบคูณลบเป็นบวกห้าสี่ก็ ยี่สิบนะครับ ตัวนี้นะครับ สามารถรวมกันได้นะครับเพราะนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือก็คือ หก x กำลังสองลบแปดกับลบสิบห้าก็จะได้เป็นลบยี่สิบสาม x แล้วก็ บวก ยี่สิบนะครับ โอเคนะครับก็ ก็จบคลิปนี้นะครับก็คิดว่า ถ้าเราตั้งใจนะครับขยันฝึกซ้ำ สนใจที่อาจารย์ทุกท่านที่สอนเรานะครับไม่ว่าเป็นนักเรียนโรงเรียนไหนนะครับ เราก็จะทำได้แน่นอนนะครับก็คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ